ผันเลย ทา ทาเอ ทา ทา โททา ที ที เอ ที ทีโท ที ถือ ถือเอ ถือ ถือโท ถือ ถู ถู เอ ทู ถู โท ทู
เรียนภาษาไทยกับคุณครูใหญ่ อ่านออกเขียนได้แน่นอน1,000,000%สั่งซื้อแบบฝึกภาษาปัญญาเลิศ อาจารย์ธนกฤต ศรีใส โทร 0825417999 หรือ Line ID TK242497 เรียนภาษาไทยกับคุณครูใหญ่ อ่านออกเขียนได้แน่นอน1,000,000%คอร์สสอนออนไลน์ภาษาไทย by คุณครูใหญ่ อาจารย์ธนกฤต ศรีใส เรียนภาษาไทยกับคุณครูใหญ่ อ่านออกเขียนได้แน่นอน1,000%สนใจโทร 0825417999 อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ